และนี่นะครับก็คือ หก ข้อว่าทำไมต้องซื้อ Isuzu Mu-X รุ่น อาร์ เอส เท่านั้นครับ
ข้อหนึ่ง
รุ่น อาร์ เอส มีกล้องรอบคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่คอยแสดงผล สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน แปด จุด และกล้องบริเวณด้านใต้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมเป็น ห้าร้อยสี่สิบ
องศา
มากที่สุดไปเลย สอง ได้พวงมาลัยไฟฟ้ามาช้าแต่มานะ ทั้งคมและระบบ เอ ดี เอ เอส ความปลอดภัย ตอนนี้เป็นรถกระบะ พี พี วี ที่มีความปลอดภัยสูงที่สุดมากถึง ยี่สิบหก ระบบ ทั้งระบบ Active สิบ ระบบ และระบบ เอ ดี เอ เอส ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมารวมอีก สิบหก ระบบ สาม ประหยัดน้ำมันสูงสุดในกลุ่มของรถ พี พี วี และค่าอัตราการดูแลรักษาต่ำสุดประหยัดแน่นอน ข้อที่ สี่ เป็นรถที่ขนาดใหญ่มาก นั่งสบาย และก็ทุกวัสดุออกแบบมาเพื่อการใช้งานได้ง่าย ใช้งานได้จริง ข้อที่ ห้า Mu-X เปิดโฉมครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย อาร์ เอส ตัวนี้ถือว่าเป็น อาร์ เอส ตัวแรกของ Mu-X เลยนะครับ
หล่อก่อนใครในโลกนี้
ข้อสุดท้ายที่มันต้องใช้เพราะว่าเป็นแบรนด์ของ Isuzu ครับ มีศูนย์บริการเยอะและได้รับความไว้วางใจจากคนไทยมากมากกว่า หกสิบหก ปีครับผมเพื่อนๆคิดว่าสำหรับ Isuzu โฉม อาร์ เอส ตัวนี้มันน่าใช้ตรงไหนก็ร่วมแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยครับผม